กว่าจะได้กินอะไร ทำไมมันยากลำบากขนาดนี้เนี่ย ฮะ ดูอุปกรณ์ทุกอย่าง โอ้โห ชีวิต มาเป็นคันรถครับทุกคน พู้นน่ะ จอดรถไว้พู้น แล้วก็ประมาณสี่ห้ารอบผมย่างอยู่นี่จนเปียกเบิด เอ้า หมูน้อยก็มาวันนี้ หมูน้อยมากับเก้าอี้ แล้วก็ไอ้หมูของหมูเนาะ แล้วก็พัดลมส่วนตัวนะครับ ลมพัดก็เย็นอยู่นะ แต่ว่าเอาพัดลมให้หมู เพราะว่ามันมีอายฮ้อนเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงพอดีครับทุกคน มันเลยฮ้อน เอ้านะ ลมพัด แต่ว่าลมฮ้อนก็ยังมีอ่ะ สังกะสีตำนำ มาใช้สถานที่นี้นะครับ ถ่ายคลิป อ๋อ ลูก ถ่ายคลิปกินข้าวเหรอ วันนี้มีอะไรอะครับ ว้าว ทุกคน มีกุ้งนะครับ กุ้งนึ่งกับแจ่วพ่อนะครับ
นั่งดีๆ เดี๋ยวมันตกค่ะ
โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามแสนดีด้วยนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ย หมูน้อยเอ้ย บ๊ายบาย